สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเนทอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้กันในหน่วย นาฬิกาบอกเวลา และในวันนี้นะคะคุณเนทจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น เด็กๆลองมาฟังเพลงที่คุณเนทจะร้องและเต้นให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆสามารถร้องและเต้นไปพร้อมกับคุณเนทได้เลย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เพลง นาฬิกา
นาฬิกาจืดจืดดืดดืดดืดนาฬิกาจืดจืดดืดดืดดืดนาฬิกาจืดจืดดืดดืดดืดนาฬิกา นาฬิกาสายจืดดืดดืดดืดนาฬิกาสายจืดดืดดืดดืดนาฬิกาสายจืดดืดดืดดืดนาฬิกา ใส่ข้อมือจืดจืดดืดดืดดืดใส่ข้อมือจืดจืดดืดดืดดืดใส่ข้อมือจืดจืดดืดดืดดืดนาฬิกา แขวนพันนางจืดจืดดืดดืดดืดแขวนพันนางจืดจืดดืดดืดดืดแขวนพันนางจืดจืดดืดดืดดืดนาฬิกา นาฬิกาปลุกจืดดืดดืดดืดนาฬิกาปลุกจืดดืดดืดดืดนาฬิกาปลุกจืดดืดดืดดืดนาฬิกา ดิจิตอลจืดจืดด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 ิจิตอลจืดจืดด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 ิจิตอลจืดจืดดืดดืดดืดนาฬิกา
เรามาเต้นไปพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ
นาฬิกาจืดจืดดืดดืดดืดนาฬิกาจืดจืดดืดดืดดืดนาฬิกาจืดจืดดืดดืดดืดนาฬิกา นาฬิกาสายจืดดืดดืดดืดนาฬิกาสายจืดดืดดืดดืดนาฬิกาสายจืดดืดดืดดืดนาฬิกา ใส่ข้อมือจืดจืดดืดดืดดืดใส่ข้อมือจืดจืดดืดดืดดืดใส่ข้อมือจืดจืดดืดดืดดืดนาฬิกา แขวนพันนางจืดจืดดืดดืดดืดแขวนพันนางจืดจืดดืดดืดดืดแขวนพันนางจืดจืดดืดดืดดืดนาฬิกา นาฬิกาปลุกจืดดืดดืดดืดนาฬิกาปลุกจืดดืดดืดดืดนาฬิกาปลุกจืดดืดดืดดืดนาฬิกาดิจิตอลจืดจืดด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 ิจิตอลจืดจืดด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 ิจิตอลจืดจืดดืดดืดดืดนาฬิกานาฬิกาจืดดืดดืดดืดนาฬิกาปลุกจืดดืดดืดดืดนาฬิกา
เรามาเต้นไปพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ
ดิจิตอลจืดจืดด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 ิจิตอลจืดจืดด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 ิจิตอลจืดจืดดืดดืดดืดนาฬิกา
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จากเพลงที่เราได้ร้องและเต้นไปพร้อมกันเมื่อกี้ สนุกไหมคะ เอ แล้วในเพลงได้พูดถึงอะไรบ้างนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย โอ้โห ตอบมากันดังเลย พูดถึงนาฬิกาใช่ไหมคะ มีนาฬิกาอะไรบ้างนะคะ นาฬิกาทราย นาฬิกาข้อมือ นาฬิกาแขวน นาฬิกาปลุก แล้วก็นาฬิกาดิจิตอลใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เอ แล้วเด็กๆพอจะเดาได้หรือยังคะว่าวันนี้คุณเนทจะมาสอนเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ วันนี้คุณเนทจะมาสอนเด็กๆในเรื่องประเภทของนาฬิกาค่ะ เด็กๆลองสังเกตนาฬิกาที่อยู่บนโต๊ะดูสิคะ เด็กๆรู้จักนาฬิกาประเภทไหนแล้วบ้างเอ่ย เหมือนกับเพลงที่เราร้องและเต้นไปพร้อมกันเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ ในวันนี้คุณเนทก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้นาฬิกาประเภทต่างๆค่ะ โดยคุณเนทนะคะจะได้ยกตัวอย่างมาห้าประเภทค่ะ เรามาเริ่มที่ประเภทที่หนึ่งเลยนะคะ อันแรกนะคะก็คือนาฬิกาทรายค่ะ เด็กๆพูดตามคุณเนทนะคะ นาฬิกาทราย นาฬิกาทรายนะคะ ก็เป็นนาฬิกาที่มีทรายอยู่ด้านในค่ะ ทรายนะคะก็จะสามารถพลิกไปพลิกมาได้นะคะ โดยทรายข้างบนนะคะจะไหลลงมาหาทรายข้างล่างค่ะ เมื่อหมดแล้วก็จะเป็นเวลาที่กำหนดค่ะ ซึ่งนาฬิกาทรายแต่ละอันนะคะ ก็จะมีเวลาที่ไม่เท่ากันค่ะ ขึ้นอยู่กับปริมาณทรายที่อยู่ด้านใน แล้วก็ช่องที่ให้ทรายไหลลงมานั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ประเภทที่สองนะคะ ก็คือนาฬิกาข้อมือค่ะ เป็นนาฬิกาสำหรับพกพานั่นเองค่ะ เด็กๆพูดตามคุณเนทนะคะ นาฬิกาข้อมือ เก่งมากเลยค่ะ นาฬิกาประเภทที่สามนะคะ ก็คือนาฬิกาแขวนผนังค่ะ เด็กๆพูดตามคุณเนทค่ะ นาฬิกาแขวนผนัง เก่งมากเลยค่ะ นาฬิกาแขวนผนังนะคะ ก็เป็นนาฬิกาที่ใช้สำหรับตกแต่งบ้านค่ะ หรือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์สำหรับตกแต่งบ้านแล้วก็ดูเวลาได้นั่นเองค่ะ นาฬิกาประเภทที่สี่ค่ะ เรียกว่านาฬิกาปลุกค่ะ เด็กๆพูดตามคุณเนท นาฬิกาปลุก เก่งมากๆเลย นาฬิกาปลุกนะคะ ก็เป็นนาฬิกาที่สร้างขึ้นมาเพื่อมีเสียงดังเป็นพิเศษค่ะ นี่จะมีเสียงแบบนี้ โดยเรานะคะจะตั้งเวลาที่เราอยากตื่นนอน สมมติว่าคุณเนทอยากตื่นเจ็ดโมง คุณเนทก็จะปรับเวลาให้ไปตรงกับเจ็ดโมง พอถึงเวลาเจ็ดโมงเช้าใช่ไหมคะ นาฬิกาก็จะดังแบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะตื่นขึ้นมา เช้าที่แสนสดใสแล้วก็ตื่นมาปิดนาฬิกาปลุกของเรานั่นเองค่ะ และนาฬิกาประเภทสุดท้ายนะคะ นาฬิกาประเภทที่ห้าค่ะ ก็คือนาฬิกาดิจิตอลค่ะ เด็กๆพูดตามคุณเนทนะคะ นาฬิกาดิจิตอลค่ะ นี่เด็กๆลองดูเข้าไปข้างในนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นนาฬิกาที่บอกเป็นตัวเลขหรือว่าเป็นสัญลักษณ์อื่นๆได้ค่ะ อันนี้ก็คือนาฬิกาห้าประเภทที่เราได้เรียนรู้ไปพร้อมกันค่ะ เราลองมาทบทวนนาฬิกาประเภทต่างๆไปพร้อมกันนะคะเด็กๆ จากที่เราได้เรียนรู้ไปพร้อมกันเมื่อกี้ มีนาฬิกาทั้งหมดกี่ประเภทนะคะ โอ้โห ตอบกันมาดังเลย ห้าประเภทใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรบ้างคะ อ่า คนนี้ได้ยินตอบมาว่า นาฬิกาทราย นาฬิกาข้อมือ นาฬิกาแขวนผนัง นาฬิกาปลุก นาฬิกาดิจิตอล เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ คุณเนทนะคะมีเกมสนุกๆมาชวนเด็กๆเล่นค่ะ เกมมีชื่อว่าปริศนานาฬิกา โดยคุณเนทนะคะจะมีรูปภาพนาฬิกาประเภทต่างๆค่ะ และให้เด็กๆนะคะ ตอบคำตอบที่ถูกต้องให้คุณเนทฟังค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยค่ะ เกมปริศนานาฬิกา เรามาเริ่มกันที่รูปแรกเลยค่ะ นาฬิกาประเภทอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ นาฬิกาปลุกนั่นเอง ต่อกันรูปที่สองเลยค่ะ นาฬิกาประเภทอะไรคะ เฉลย นาฬิกาดิจิตอล มาถึงกันที่รูปที่สามแล้วค่ะ นาฬิกาประเภทอะไรคะ นาฬิกาทรายถูกต้องแล้วค่ะ รูปที่สี่ล่ะคะเด็กๆ เฉลย นาฬิกาแขวนผนัง มาถึงกันที่รูปสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นนาฬิกาประเภทอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ นาฬิกาข้อมือนั่นเอง สำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ คุณเนทจะมาชวนคนเก่งประดิษฐ์นาฬิกาข้อมือแสนสวยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปประดิษฐ์พร้อมกันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์ หนึ่ง กระดาษ สอง สีเทียนหรือสีไม้ สาม กาว และ สี่ กรรไกร หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์ในการประดิษฐ์เรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำนาฬิกาข้อมือแสนสวยกันค่ะ โดยให้เด็กๆเลือกสีที่ตนเองชอบ มาวาดวงกลมให้พอดีกับขนาดข้อมือของตัวเองนะคะ จากนั้นให้เด็กๆตกแต่งต่อเติมตามจินตนาการของเด็กๆได้เลย วงกลมที่เราวาดนะคะ จะเป็นหน้าปัดนาฬิกาข้อมือของเรานั่นเองค่ะ จากนั้นเด็กๆก็ตกแต่งต่อเติมจากวงกลมที่เราวาดได้เลยนะคะ ตัวอย่างที่คุณเนทได้ทำเป็นรูปแครอท เด็กๆสามารถทำเป็นรูปอื่นๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำเหมือนคุณเนทนะคะ หลังจากที่เราตกแต่งหน้าปัดนาฬิกาของเราไปแล้ว เราก็จะมาทำสายรัดข้อมือค่ะ เด็กๆสามารถออกแบบลวดลายสายรัดข้อมือของเด็กๆได้ตามจินตนาการเลยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนตัวเลขที่ใช้บอกเวลาบนหน้าจอ ในวันนี้เด็กๆอาจจะยังดูตัวเลขไม่เป็น ซึ่งในวันถัดไปนะคะ คุณครูนุชและคุณครูอ้อมค่ะ จะมาสอนเด็กๆในการดูเวลาบนหน้าจอนาฬิกาค่ะ เมื่อเราได้นาฬิกาข้อมือแสนสวยของตนเองแล้ว เราก็จะมาตัดค่ะ ตัดตามรอยที่เราวาดเลย ในขั้นตอนนี้เด็กๆต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ เพราะว่ากรรไกรเป็นของมีคม อาจจะทำให้เด็กๆเกิดอันตรายได้ค่ะ ทะแดม ได้แล้วนาฬิกาข้อมือแสนสวยของเรา นี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็จะนำกาวที่เราเตรียมไว้มาทาลงบนสายรัดข้อมือ จากนั้นก็นำสายรัดข้อมือทั้งสองฝั่งมาประกบเข้าหากัน และปรับขนาดให้พอดีกับข้อมือของเราค่ะ จากนั้นเราก็จะได้นาฬิกาข้อมือแสนสวยของเราแล้วค่ะ หลังจากที่ทำผลงานเสร็จเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมเก็บอุปกรณ์เข้าที่และทิ้งขยะให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งผลงานนาฬิกาข้อมือแสนสวยของตนเอง เข้ามาให้คุณครูประจำชั้นได้ชื่นชมนะคะ
นาฬิกาจืดจืดดืดดืดนาฬิกาจืดจืดดืดดืดนาฬิกาจืดจืดดืดดืดนาฬิกา
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ
นาฬิ